สวัสดีครับ ผม Jak Natthaphon ครับ คลิปนี้จะมาทำการทดสอบ Gusta GST Standard ครับ Gusta เนี่ยเป็นแบรนด์กีตาร์ของทางร้าน Music Arms นะครับ ที่ทางร้านเนี่ยได้ทำการออกแบบแล้วก็สั่งมาผลิตเพื่อมาจำหน่ายเองนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์กีตาร์ประจำร้านของทาง Music Arms เลยนะครับ แล้ว Gusta เนี่ยก็ยังเป็นกีตาร์ขวัญใจสำหรับคนที่ชอบซื้อกีตาร์ราคาประหยัดนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็ได้ทำการทดสอบตัวรุ่นใหม่ของเขาที่เป็นทรง Tele มาแล้วนะครับ วันนี้นะคลิปนี้เราจะมาทำการทดลองรุ่นใหม่ที่เป็นทรง Strat บ้างนะครับ โดยรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยใช้ชื่อรุ่นว่า GST Standard นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการดูสเปคกันครับ มาเริ่มที่คอนะครับ ที่คอเนี่ยก็จะเป็น roasted maple นะครับ ก็คือ maple เผานะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูลายไม้ด้านหลังนะ พอมันผ่านการเผามานะครับ สีเมเปิลปกติมันจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้มีสีที่เข้มขึ้นนะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเมเปิลธรรมดาที่มันขาวเกินไปตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ งานคอโดยรวมเนี่ยในราคานี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะก็จะปะด้วย roasted maple อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น fingerboard ปะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ แล้วที่ fret นะครับก็จะให้มาทั้งหมด ยี่สิบสอง fret นะครับ เป็น fret แบบนิกเกิลนะครับ แล้วเราดูตรงที่ dot ตรงนี้นะครับ ที่รุ่นใหม่เขาทำมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น abalone นะครับ abalone มันก็คือจะเป็นลายแบบคล้ายๆเปลือกหอยนะครับ ความยาวของ scale length คอเนี่ยจะเป็นแบบมาตรฐาน standard ของทรง Strat นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า ครับ ส่วน radius นะครับ ความโค้งเว้าของหน้า fingerboard นะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ shape คอเนี่ยเป็น modern C นะครับ ถือว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะ ทีนี้เรามาดูกันที่หัวกันที่โลโก้ Gusta นะครับ ตรงนี้เลย เขาก็จะเป็นแบบ abalone เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะ matching กับตรง dot ที่ตรง fingerboard ตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเขียนว่า GST Standard นะครับ แล้วทางด้านบนตรงนี้เขาก็จะมี string tree มาให้ด้วย ตรงนี้ก็ช่วยลดเรื่องความเพี้ยนได้นะครับผม อ่า ต่อไปที่ลูกบิดนะครับ ลูกบิดเนี่ย Gusta ให้มาเป็นแบบลูกบิดล็อกสายเลยนะ ใน rate ราคานี้ได้ลูกบิดล็อกสายด้วย ถือว่าสเปคจัดเต็มมากนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ลูกบิดของเขานะครับ เวลาเพื่อนๆใช้งานเนี่ยก็ใช้งานปกติเลยครับ สอดสายด้านหน้าปกติ แล้วเราก็แค่ทำการล็อกบิดล็อกตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะช่วยทำให้สายเราเพี้ยนได้ยากขึ้นนะครับผม สุดท้ายนะครับที่ nut ตรงนี้นะครับก็จะเป็น nut กระดูกนะครับ แล้วก็ ขันคอที่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูที่ body กันบ้าง ผมต้องบอกเลยว่าในราคานี้นะ ได้ body Alder ด้วยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่กีตาร์ราคาที่ไม่ถึงหมื่นเนี่ย แปดพัน กว่าบาทเนี่ยจะเป็น basswood นะ แต่ตัวนี้พอเขาทำรุ่นใหม่ออกมานะครับเขาให้เป็น Alder เลยนะครับ ส่วนสีเนี่ยผมดูแล้วมันเหมือนเป็นแบบสีครีมครีมออกแบบไข่ไก่นะครับ ถ้าเกิดให้ผมนึกถึงแบบกีตาร์สีนี้ที่แบบเป็นไอคอนน่าจะเป็น signature ที่เป็น Fender ของ Yngwie นะครับ ให้เพื่อนๆลองไปดูอ่ะจะเป็นสีครีมครีมออกไข่ไก่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแบบนั้นเลยนะครับ และที่ pickguard นะครับก็จะทำออกมาเป็นสีขาวออกครีมครีมนะครับ แต่จะอ่อนกว่าตรงตัว body นะ แล้วก็จะเป็น pickguard ที่มันมี สาม ชั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูไม่รู้ว่ามันเห็นไหม มันจะมี layer อยู่นะครับ ก็คือเป็นสีขาว เป็นสีดำ แล้วก็เป็นสีขาวอีกทีนึงนะ ในศัพท์ของการเรียก pickguard กันนะผมจะชอบเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบ pickguard ที่แบบมี สาม ชั้นนะครับ โอเค ต่อไปที่วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะเป็นปิกอัพของทาง Gusta ผลิตเองหมดเลยนะครับ เป็น sing sing hum นะครับ เป็นปิกอัพแบบ Alnico นะครับ สวิตช์ control นะครับ จะเป็นสวิตช์แบบ ห้า ทางนะครับผม แล้วก็หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ แล้วยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถตัดเป็น split coil ได้นะครับ ที่ตัวนี้เลย ตรงนี้ผมขอชมทาง Music Arms หน่อยนะว่าทำสวิตช์ออกมาได้เก๋ไก๋ดี แล้วก็ไม่ค่อยซ้ำแบบใครนะครับ แล้วมันใช้งานจริงเนี่ยถนัดมากเลยนะ สมมุติเราเล่นๆอยู่เราอยากจะตัดคอยเนี่ยปุ๊บทำได้เลยนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะทำเป็นดึง volume ขึ้นนะครับ แต่แบบนั้นมันก็ไม่ได้แย่ แต่ผมว่าแบบเนี้ยมันใช้งานจริงแล้วมันค่อนข้างคล่องแคล่วกว่านะครับ สุดท้ายที่ bridge นะครับ ให้มาเป็นของ Wilkinson เลยนะครับ อ่ะ เรามาซูมกันดูใกล้ๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโดยรวมเรามาดูงาน body กันอีกทีหนึ่งรอบๆ ว่ากีตาร์ราคา แปดพัน กว่าบาทนะ ให้งานมาประมาณขนาดนี้เลย อ่า ดูกันให้ละเอียดปุ๊บ โอเค ดูซอกคอซะหน่อยสิ อ่า ดูตรงตูด ปึ๊บปึ๊บ อืม อ่ะ ดูงานคออีกทีหนึ่ง ดูงานหัวกันอีกทีหนึ่ง พลิกให้ดูหลังคอครับ ผมก็พยายามจะให้เพื่อนๆแบบเห็นละเอียดที่สุดนะ ให้เหมือนตาผมเห็นเลย โอเคครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับสเปค เดี๋ยวเรามาทำการทดลองทดสอบกันที่เสียง clean ทีละปิกอัพเลยนะครับ โดยวันนี้เสียงจะเป็นเสียงแบบดิบๆเลย ผมอยากให้ทุกคนได้ยิน character ของเสียงกีตาร์แบบเนื้อๆแบบแท้จริงเลยนะ ก็จะทำการบันทึกเสียงแบบใช้ตู้นะครับ แล้วก็จ่อไมค์เลยนะ ก็คือจะเป็นตู้ Orange ตรงนี้นะครับ ใช้ไมค์เป็น Shure ห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ touching จากทางร้านเลยนะครับ ก็เรามา test กันให้ครบทุก fret ทุกช่องนะว่ามันมี dead note มี buzz ไหมนะครับ โอเคครับทุกคนถือว่าไม่มี dead note ไม่มี buzz นะครับ เล่นได้สบายนะ แล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันนะครับ ที่ปิกอัพตัวหน้านะครับ ตัว neck ตัวนี้นะ ลองดูครับ อย่างที่บอกนะ ผมว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะ เวลาแบบผมจะเล่น speed อะไรก็รู้สึกพริ้วดีนะ โอเคครับ ต่อไปเรามาลองที่ปิกอัพผสมกันครับ ก็จะเอาไว้ picking หรือว่าจะเอาไว้ตีคอร์ดก็ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับตัวตรงกลางนะครับ ตัว mid ตัวเดียวครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นเม็ดเม็ดป้องๆดีนะครับ ก็เหมาะนะ ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆบางคนอยากเอาไปเล่นแบบพวกเป็น single note นะ โอเคครับ ต่อไปนะเป็นตัวผสมนะครับ ระหว่างตัว mid ตัวนี้นะครับ กับตัว humbucker นะ แต่ผมยังไม่เป็น split coil นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูครับ ปิกอัพนี้ผมก็ชอบเอามาเล่นแบบหลากหลายนะ บางทีก็แบบอาจจะมี feel แบบเล่นแบบ country มันก็ได้นะครับ หรือว่าจะตีคอร์ดแบบฟังก์ๆหน่อย ต่อไปนะ เดี๋ยวเราลองแบบตัดเป็น split coil ลงไปนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูครับ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะ ผมจะกดสวิตช์ปรับขึ้นมานะครับ กลับเป็น split coil ในแง่ของคนที่แบบเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่มันมีแบบนี้มัน work นะ เพราะบางทีถ้าเกิดแบบผมอยาก picking ให้เสียงมันบางๆโผล่ๆเนี่ย มันอาจจะหนาไปนะครับ ถ้าเป็นปิกอัพตรงกลางผสมกับ humbucker นะ แต่พอตัดตรงหลังเป็นคอยปุ๊บ ความเบลอมันจะหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ สุดท้ายเดี๋ยวกลับขึ้นมาให้มันเป็น humbucker ก่อนมาทดลองตัว humbucker กันครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเป็น split coil นะครับ ประมาณนี้นะครับกับภาคเสียง clean ทั้งหมดนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลอง test เสียงแตกกันนะครับ โดยที่จะใช้เสียงแตกจากหัวแอมเลยนะครับ ก็แตกจากแอม Orange ตัวนี้ครับ ลองดูครับ จบไปแล้วนะครับกับการทดลอง Gusta GST Standard ครับ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ใน range ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ แปดพัน กว่าบาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องงานที่ผมให้ดูอย่างละเอียดนะ เกี่ยวกับการทำสีเกี่ยวกับการ finish ต่างๆนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องเสียงนะ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ พูดคุยกันสนุกๆนะครับ แล้วดูคลิปผมอย่างเดียวเนี่ยเชื่อผมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมอยากให้ได้ไปทดลอง ให้ได้ไปสัมผัส ให้เห็นด้วยตาตัวเองนะ ให้ได้ลองเล่นด้วยตัวเองว่าเสียงมันเป็นยังไง เสียงมันได้ยินอย่างที่ผมเล่นหรือเปล่า ลองไปทดสอบกันดูที่ร้าน Music Arm ได้เลยนะครับ แล้วคลิปนี้ขอบคุณร้าน Music Arm ด้วยนะครับ ส่งตัวนี้ให้ผมได้มาทดลองทดสอบให้เพื่อนๆฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JakNatthaphon ด้วยนะครับ และที่สำคัญมากๆนะครับ สนุกกับการศึกษาเรื่องอุปกรณ์แล้ว สนุกกับการเลือกซื้อเครื่องดนตรีมาเล่น อย่าลืมสนุกกับการฝึกซ้อมให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการฝึกซ้อมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะโทนที่ดีเนี่ยออกมาจากมือเรา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ